อะไหล่เชฟเข้ามาใหม่วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับสำหรับอะไหล่เชฟที่เข้ามาใหม่ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เผื่อใครที่กำลังมองหาอะไหล่ตัวนี้นะครับ แล้วมันไปตรงกับที่เราอยากจะได้อยู่นะครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีเข้ามาแล้วก็จะได้ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่าอะไหล่เชฟ มันมีอะไรเข้ามาบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ part อะไหล่ของเชฟที่เข้ามาวันนี้นะครับ มันก็จะมีด้วยกัน สองสามอย่างนะครับ อ่าอ่าดังทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นพวกท่อระบายนะครับ vacuum ของออปต้าตัว หนึ่งจุดหก นะครับ มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็มีตัว อ่าสั้นนะครับที่ว่างอทั้งสองด้านนะครับ เวลาตัวเนี้ยเวลามันจะเกิดความร้อนหรือเกิดอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ตรงเนี้ยแตกได้นะครับ พอแตกปุ๊บมันก็ ทำให้ระบบมันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีตัวสั้นนะครับ ตัวกลางตัวยาวนะครับสำหรับ Opta หนึ่งจุดหก นะครับ ใครที่ตัวนี้แตกอยู่นะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนแล้วหาตรงไหนไม่ได้ก็ทักเข้ามาถามได้นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็คือเป็น ก้ามปูล็อกหัวฉีดนะครับของเชฟกระบะหรือเชฟโคโลราโดนะครับ นี่ก็คือ ตัวล็อกก้ามปูหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ก็คือ แหวนรองนะครับ แหวนรอง แหวนรองของน็อตล็อกก้ามปูหัวฉีดนะครับ ก็คืออ่าของเชฟเนี่ยมันจะแยกมานะครับ ก็คือมีก้ามปูนะครับ มีแหวนรองนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับสำหรับเชฟกระบะหรือเชฟโคโลราโดนะครับ ถ้าไกขันนะครับ บางทีก็อาจจะทำ แหวนหายนะครับ ก็แยกเฉพาะแหวนได้นะครับทำน็อตรูดก็แยกเฉพาะน็อตได้นะครับสำหรับอะไหล่เชฟทุกตัวก็ ถามได้เลยนะครับ ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะก็ใครที่ไม่อยากพลาดในการรับชมคลิปแนะนำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดเพื่อนๆนะครับ ฝากกดหัวใจฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปแนะนำอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับอะไหล่เชฟขอบพระคุณมากครับ